กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ออกมาเลาะป่าเลาะโคกพี่น้องจ้า มาหาเยืองตั๊กแตนเนาะ เยืองตั๊กแตนป่า มากันหลายคนพี่น้องเอ้ย เอ้า เอ้า ตัวน่ะ มึง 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 ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องจ้า ไผก็บ่เห็น ไผก็กาย ป๊าดโธ่ อันนี้นะเป็นโตแม่ไข่เด้อพี่น้องเอ้ย คักอะดี เบิ่งแม่น้องเดือนสิเคาะเบิ่ง ได้สามโตได้เหง้านี่ วิธีหาเนาะ เฮาก็สิเยืองแล้วก็ฟาดไม้ไปแนวนี้พี่น้องจ้า ถ้ามีตั๊กแตนเนาะ มันก็สิเต้นป๊อกโลด เด้ๆ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ จึ๊บ แม่น้องเดือนสิหักแต่ขาดีดพี่น้องจ้า หักแต่ขาดีดแล้วก็เอาเลย นั่น นั่น บ่แม่นซะ นี่ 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 เห็นอีกแล้ว นี่ พี่น้องจ้า จึ๊บ กำลังอันมืองุมหัวสิไปทางใดเด้ สังคนคือหลายแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาหลายคนไฟหุงอยู่พุ้น กล้องกะมัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทนเบิ่งไปซะก่อน ปกติแมงอันนี้จะกินได้พี่น้องจ้า ถ้ามันโตใหญ่เนาะ อันนี้มันโตน้อย นี่ แมงโยกเยก ได้บ่โน่ เอาไผไปใส่เบิดแหละ บ่เฒ่า ไผไปทางใดเบิดแหละ นี่แม่น้องเดือนเห็นอีกแล้ว นั่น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 พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังเบียน ปะไว้หึงบ่ได้ เดี๋ยวมันตื่นโตมันสิเต้นไปก่อน ป๊าด ย่างมาแต่ไกลๆ มาเห็นตัวนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า แตนเฮาเต้นไต่เอา เห็นบ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย จุ๊บ แม่ไข่แล้วนี่ตัวใหญ่ๆ เนี่ยนี่ พุ้น กลุ่มนะกลับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มารวมทั้งเบิดมื้อนี่พอดี 13 คนพี่น้องเอ้ย หลายคน <coughs> ตั๊กแตนแพ้คนมื้อนี้ คนแตกชวดๆ นี่พี่น้องจ้า อะไร
เอาไหม
กะปอมมันสินอนอยู่ตามอันปลายไม้เนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย
บ่าวคนมันน่าบ่กินบ่ใส่ มันเอาแต่กะปอมเลย
เออ บ่สนนำตั๊กแตน มันก็มีอยู่ได้กะปอมนะ มันหักตัวน้อย เออ ขอน้องเดือนพี่น้องจ้า เป็นได้เธอ
สบายดีพี่น้อง ฟังเสียงเอาแหละ ฟังเสียงเอาพี่น้องเอ้ย
จะบ่ได้หักขาดีติ
หักอยู่ ใบไม้ บ่เห็นดอก นี่ เออ
<laughs>
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นซ้ำ
อยู่ประมาณ 20 กว่าโต มันสิออกเลยตั๊กแตนจ้ะนะ
งาของข่อยนะเฮ้ย
จกน้ำได้เฮ้ย ต้องเอามือปิดไว้นี่ได้
ของข่อย
ขนาดอันเอามือปิดไว้ในนี่
ของข่อยบ่ได้มีใบไม้เด้นี่
เจ้าเห็นอยู่แสดงว่าเนาะ
กะปอมนำ
กะปอมเห็น
จะเอาอยู่กะปอม
เอาอยู่ตัวหนึ่งดอกหนึ่ง
ปอมหน่อยก็เอาโลด ตื่มกันพอได้ป่น ของแม่น้องเดือน รอลุ้น รอลุ้นตอนกลับอีก ไผสิได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้องจ๋า โอ้ย กล้องก็บ่เป็นใจแท้เด้พี่น้องเอ้ย กล้องก็มัวมัว เออ โพดโพอะลีอะลอน เห็นได้แต่ใกล้ๆ นี่ค่ะเอ้ย ใกล้ละมัว เป็นไรซะเอ้ย มานอยู่บ่ ไหน เดี๋ยวขอดูหน่อย
เธอจะไปซ้ำของเธอบ่
มีแมงหยองโยนะ อ้าว บ่ได้หักขาดีด เลาะไปเลาะมาก็ลงกำแล้วแม่เฒ่าเอ้ย ได้บ่เฒ่า
ผักติ้ว
เอา มันอยู่ไส ของใหญ่บ่
แม่เฒ่าบ่ได้หักขา
เออ แล้วมันจับ มันละสั่นบ่ติง ของเฮา หักขาเด้ มีกะปอมนำเฒ่า กะปอมก็ใส่กัน เอาทุกอย่าง หามันบ่ได้ก็สิเอาเขียดตะปาดนี่บ่มาขัวใส่กันว่ะ แม่ซอนหัวขวัญ มันบ่ได้กะปอม จะเอาเขียดตะปาดมาขัวใส่กะปอมว่ะ อ้าว พี่น้อง เยืองไปเยืองมา มาเห็นหมากไม้ป่า บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหมากอีหยังอันนี้ บ้านแม่น้องเดือนเอิ้นว่าหมากน้ำเต้าพี่น้องจ้า กินได้มันสิมีรสชาติหวานๆ ถ้ามันดิบมันสิเป็นสีนี่ ออกเขียวๆ ถ้ามันสุกมันสิเป็นสีแดง สีชมพู ถ้ามันสุกแฮงมันสิเป็นสีแดงเข้ม บ้านเฮาเอิ้นว่าหมากน้ำเต้า
จับอันนั้นใส่
ใส่ ใส่เบิ่ง
สู มันไปจับอันนั้นใส่อันนั้นสู จนเต็มของ
บ่แม่นหยังเลย มีแต่แมงยงโย
เบิ่งจัน
เออ มันได้อีหลีเด้อสู
น้องจันสิไปเลย
มันไต่ออกนั่น
ใช่อะ
กัน
อันนี้เด้ ใครอายุ เคาะ เคาะปลาก่อน
โอ้ มันได้หลายเด้อสู
จุดนะ
ก้นของไปนะ หาไหมหาม
น้อยอันนี้
ใช่สาวชาย เจ้า
ง่าบ่ดี
ง่าบ่ดีกันเคาะก่อนเด้อ จะบ่ได้หักขาดีติ
จับเอา จับเอา
เห็นแต่มือ
บ่ได้
ของเอื้อยปุ้ย
เห็นแบบลายตา เห็นแบบลายตา
โอ้ กูน่ะบ่ทักขากู
เอาเปิด เปิด
โอ้โห เขาเอิ้นไปสิให้เขาเอิ้นให้ลูก
ของเอื้อยปุ้ยเด้จนถึง
ยังตัวก็มากินนะมันเอื้อยปุ้ย
หน่อยหนึ่ง
เทิงอันกะปอม
เทิงกะปอม ใบไม้เอื้อยอัดงาของ งาของเอื้อยมันใหญ่
กินไก่กะปอมมันมาควัน
พากันมานั่งจุ่มกันบาดนี้พี่น้องจ้า แจกชีวิตอยู่นี่ มีพ่อเฒ่าเคยหล่า บ่าวขวัญ สาวเอื้อย น้องจักจั่น อีแม่ซอน สาวมวย แม่เฒ่าเทน พี่น้องจ้า แม่เฒ่าทราย แม่น้องเดือน แล้วก็บ่าวไข่เนาะ น้องดีแท็ก พ่อน้องเดือน ผู้ 13 ชีวิตพี่น้องจ้า มามื้อนี้ โพดโพ ป่าแตก ป่าแตกป่าแตน สิหยามหรือสิหลาบแล้ว บัดนี้น้องจักจั่นกับไผเบิดพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเอาอันโทรศัพท์ให้เพิ่นไต่เยืองยาง พอเห็นหุง น้องจักจั่นสิขับรถรอดบ่เด้ ขาเมือนี่เด้ เออ ใครอยู่